สวัสดีครับ ผอ.สมเดชชวนเข้าครัวครับ วันนี้จะกินอาหารง่ายๆ มีออเดอร์ จากภรรยาคนสวย บอกว่าเมื่อวานซื้อซี่โครงหมู มาครึ่งกิโล เลยเอามาสักครึ่งเดียวพอ 2.5 ขีด นี่นะฮะ ทอด กระเทียมพริกไทยดำ แล้วก็ใช้ ผัด ผักคะน้า เป็น ผักเครื่องเคียง นะครับ ทำให้นึกถึงตอน เรียนอยู่วิทยาลัยครูนครสวรรค์เนาะ ช่วงนั้นเรียนอยู่ที่นั่น2 ปี ครึ่ง 2 ปีก็อีก1 เทอม เวลากินอาหารแล้วให้นึกถึงหน้า วิทยาลัยออกประตูมานิดนึง นะครับ ก็จะมีร้านที่ทำอาหารถูกปากว่างั้นเถอะนะครับ บอกไม่รู้จะกินอะไรก็กินหมูทอด กระเทียมพริกไทยแล้วก็มีผักคะน้า ผักเครื่องเคียงนะฮะ น้อยหนึ่ง <laughs> คนอายุมากเนี่ยนึกถึงความหลังอีกแล้ว ส่วนหมู วันนี้ใช้ซี่โครง นะครับ ต้มแล้วน้ำเอาไว้ใช้ทำน้ำบะหมี่ นี่ต้มไปแล้ว ต้มไว้นานและครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ใช้วิธีต้ม ตอนที่อายุน้อยๆก็ไม่ต้องต้มละทอดเลย แต่ว่าตอนนี้ ฟันไม่ค่อยเข้าซะแล้ว <laughs> ไม่ใช่อย่ายิ่งอายุมากก็ยิ่งหนังเหนียวนะ ฟันมันไม่ค่อยเข้า ก็เลยต้มให้เปื่อยก่อน นะเดี๋ยวจะมาหมักกระเทียมพริกไทย แล้วก็ค่อยทอดกันนะครับ อันนี้น่าจะพอแล้ว เดี๋ยว ตักออกก่อนเลยครับ เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำนะครับให้สะเด็ดน้ำก่อน น่าจะยุ่ยดีแล้วนี่ นะครับ ปิ้นออกจากกระดูกเลย นะซี่โครงหมู เดี๋ยวมาทอดซ้ำอีกทีหนึ่ง มันก็จะหอมกรุ่นน่ากินนะครับ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะฮะ ให้น้ำมันสะเด็ดโอ้ยโตยโตยโตยเสียดายเสียดายเดี๋ยวมาล้างน้ำ มาเตรียม โขก กระเทียมพริกไทยดำ นี่นะครับสองอย่างนี้ <coughs> โขกพริกไทยก่อนนะครับพริกไทยจะแข็ง เอาแค่นี้ก่อน ไม่ต้องโขกจน ละเอียดเป็นผงนะครับ เอา ให้เวลาเคี้ยวเนี่ยกรุบกรอบกรุบกรอบให้เจอเม็ดพริกไทยบ้าง ใส่ไปใน ซี่โครงหมูในถ้วยเลย โขกพริกโขกกระเทียมต่อ วันนี้มีกระเทียมจีน กระเทียมไทยก็มีแต่ว่ากระเทียมจีนซื้อมานานแล้ว เดี๋ยวมันจะเน่าฝ่อไปสักก่อน เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ เทียมจีนจะลอกเปลือกง่ายหน่อย เอาละไม่ต้องแหลกมากนะครับ หอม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 มาก โอเค อ้าว มาทอดหมูกันเลย น้ำมันทอดครับ ใช้น้ำมันปาล์ม ราคาถูกหน่อย แต่ว่าเวลาทอดแล้วจะไม่ค่อยติดกระทะ คลุกเคล้าอีกสักหน่อย เทลงไปหมดเลยนะ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ กลับอีกสักทีหนึ่ง เดี๋ยวสุดท้ายก็จะเร่งไฟแรงๆเพื่อรีดน้ำมัน ออก อันนี้จะหนืดๆนิดนึงเป็น หนืดเพราะน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายถูกความร้อนแล้วมันก็จะเหนียวเหนียวหนืดหนืด แต่ก็ระวังอย่าเอาจนไหม้นะครับ ไม่ต้องถึงก็เอากรอบ นะถ้ากรอบเมื่อไหร่ก็ไหม้มันนั่นแหละ เดี๋ยวรออีกหน่อยรออีกหน่อย ที่ไม่หมดทำไง เดี๋ยวเราจะใช้กระทะต่อโดยที่เราไม่ต้องไปล้าง เทน้ำมันออก ใส่หม้อไว้ครับ เหลือไว้หน่อยเดียวพอ โอเคเหลือไว้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะผัดผักคะน้าต่อเลย เอาแขวนมันต้องสูง แมว นกจะได้ไม่มากวน นะฮะเดี๋ยวนี้เอาผักหมดเลย กินหมดไม่หมดเหลือไม่เหลือก็ใส่ถังหมักไปถ้าเหลือ เพราะว่าถ้าไปแช่ตู้เย็น ใหม่แล้วก็คงจะ ช้ำดำไปหมด รสชาติก็จะเปลี่ยนไป โอเคครับไม่ต้องรอร้อนนะเดี๋ยวกระเทียมที่คากระทะอยู่จะไหม้ นี่เราผัดคะน้าคลุกเคล้ากับ ก้นกระทะ ก็จะได้ รสชาติ ของ น้ำหมัก น้ำหมักหรือ หมูซี่โครงหมูทอดวันนี้พูด ติดขัด <laughs> ไม่เป็นไร อภัยครับอภัย เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยครับ กรอบเงียบเลยเหมือนกัน ข้าวหนึ่งถ้วย หมู ทอดซี่โครงทอดคนละครึ่ง คนละครึ่งกับเมีย อีกหน่อย ทอดแล้วมันก็จะหดไปเยอะเลย โอเค ผัดคะน้าเครื่องเคียง อุ้ยร้อน นี่แข็งๆต้อง กินเอง อ่อนๆต้องให้ภรรยาคนสวย เมื่อวานกินบะหมี่มาโอ้โคตรอร่อยเลย ซื้อติดมาอีกมาทำกินที่บ้านอีก น่าจะเป็นอาทิตย์แหละแต่ยังไม่ทำ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ ลูกหลาน มาจากกรุงเทพก่อน กินผักเยอะๆครับ นี่เอาแข็งๆมา เสร็จแล้ว ราดด้วย พริกน้ำปลา นี่ชอบเผ็ดๆโอเคแค่นี้แหละ เสิร์ฟได้เลยครับ